สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนครับที่กำลังรับชมอยู่ทางช่อง YouTube ก็ดีช่อง Facebook Fanpage ลุงธัช Channel ก็ดีนะครับและช่องลุงธัชฮานอยลาวก็ดีนะ พี่น้องครับวันนี้วันที่8ธันวาคม63ลุงธัชมาเจอพี่น้องของเราทุกๆคนนะ และวันนี้ ลุงธัชจะมาขอนำเสนอเป็นเลขฮานอยธรรมดาฮานอยปกติอยู่เนาะ ฮานอยปกติครับ เมื่อวานผลก็ออกไปแล้วนะครับพี่น้องครับ เมื่อวานก็ออกไปแล้วครับ ก็ที่ลุงธัชก็มียังมีเข้าอยู่ครับว่าไม่ถือว่าผิดหมด ก็เป็นนอยธรรมดานะครับที่ใช้ได้อยู่ครับพี่น้องครับ ลุงธัชชี้ไปที่วิ่ง8รอง9ส่วนล่างไม่เข้านะครับชี้1รอง5เข้าตัวรองนะครับตัวเด่นไม่เข้าเลยพี่น้องครับ แต่ลุงธัชให้ ยึด0 1 2เป็นตัวเชื่อม8กับ9ส่วนตัวที่ลุงธัชคิดว่ามันน่าจะมามากที่สุด1881 8228ไม่มาพี่น้องครับมา2992ตัวที่ลุงธัชไม่คาดว่ามันจะมา เพราะลุงธัชชี้ให้ที่8ตัวเดียวก็เลยยึด8เลย ส่วนชุดโต๊ดไม่เข้านะครับชุดโต๊ด ออก929ออกยากมากจะมีโอกาสถูกยากถ้าเป็นชุดโต๊ดมี289กับ189นะ ก็วาง2แทบทุกตัวแต่ก็ไม่มี292มาครับ ทีนี้ก็มาดูของงวดนี้ครับ ก่อนที่จะรับชมตัวเลขก็มาฟังคำเตือนนิดนึงครับพี่น้องครับ ถ้าใครได้รับชมแล้วก็ขอกำลังใจนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้นะครับ เพราะว่าบางทีลุงธัชงวดไหนได้ทีเด็ดที่คิดว่ามามั่นใจ 100% ก็จะได้กิ้งก้างหาพี่น้องจะได้ ไม่พลาดโอกาสเนาะ ก็ขอฝากไว้ด้วยและเป็นกำลังใจให้ลุงธัชด้วย คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้องครับคลิปวิดีโอที่ลุงธัชกำลังนำเสนอเป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นครับช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัช Channel ครับมาครับทีนี้ก็มาดูตัว สูตรของลุงธัชเนาะสำหรับเลขกำลังวันวันนี้ ตัวเด่นที่สุดลุงทัศน์งวดนี้นะ3 4 9 2 0 2 9 3 0 4 6 8โดยเฉพาะ3กับ9ครับลุงทัศน์ คาดว่ายังน่าจะติดอยู่ครับ3กับ9นะครับพี่น้องครับ ให้ยึด3กับ9ครับตัวเชื่อมคือ0กับ2 3 9 0 2อันนี้เชื่อมได้เลยพี่น้องครับสำหรับพี่น้องชอบตัวไหนก็วิ่งใส่มาเลยครับในวงกลมในตารางของลุงทัศน์เนี่ย ส่วนคู่ชุดลุงทัศน์ที่ชอบนะลุงทัศน์จะจัดให้ครับ ตัววิ่งชี้ไปที่3รอง9นะครับพี่น้องครับ ตัวสอดแทรกมี0กับ2คู่ชุด จะมี 32 23 36 63 38 83 42 24 40 04 43 34 06 60 46 64กี่ตัวแล้วเนี่ยพี่น้อง1 2 3 4 12 16ตัวแล้ว4994 24มาแล้ว94มาแล้ว34มาแล้ว04อยู่ไหน เหลือ04มาแล้วครบแล้วครับ1 2 3 4 5 6 3 6 18 18หาง จุดโต๊ดพี่น้องครับผมวางจุดโต๊ดให้นะ6 2 5 6 2 5 6 2 4 6 2 4นะครับพี่น้องครับ6 2 4นะครับ6 2 4 5ผมตัดออก6 2 4 7 2 3 0 9 0 9 6ผมจะวางไว้6ตัวนะครับ6 2 4 7 3 2 0 9 6 3 8 2 4 9 4 9 3 3 9 6นี่นะครับพี่น้องครับมีแค่นี้นะ อันนี้6 2 4นะครับ พี่น้องมันเลอะไปหน่อยนึงนะ ลุงทัศน์เขียนผิดแต่ที่แรก มาส่วนในล่างก่อนนะครับ พี่น้องครับผมขอแจ้งนิดนึงนะครับสำหรับ ฮานอย ธรรมดาสูตรนี้นะครับ มันเดินมา4งวดแล้วพี่น้องครับผมกลัวเหลือเกินเพราะว่า ตาม ที่ลุงทัศน์ทำมาสูตรของฮานอยเนี่ยมันจะเดินได้เต็มที่ไม่เกิน5งวด6งวดนี้มันเดินมา4งวดแล้วลุงทัศน์หวั่นใจเหลือเกินว่ามันจะเปลี่ยนเหมือนของ ธรรมดาก็ทำพร้อมกันมันเปลี่ยนไปแล้วครับมันผิดหมดวันนี้ งวดนี้ลุงทัศน์หวั่นเหลือเกินพี่น้องครับลองดูไปก่อนก็ได้นะงวดนี้ครับ ตัวสูตรนะมันได้อยู่ครับแต่ลุงทัศน์กลัวมันจะเปลี่ยน เพราะมันมา3วันติดแล้ว ปกติ 3-4 งวดมันจะเปลี่ยนทันทีสูตรมันต้องได้ทำใหม่ อันนี้พี่น้องก็ลองดูก่อนนะครับถ้าใช้ก็ลองใช้น้อยๆนะ ตัววิ่ง 9 ลอง 0ครับ ส่วนคู่ชุดนะ ถ้า9มาเดี๋ยวนะลุงทัศน์ดูแป๊บหนึ่งพี่น้องครับ92 29มันออกไปแล้วบนนะพี่น้องครับแต่มันมีสิทธิ์มาล่างได้92 29 93 39 94 49 96 69 97 79 98 89 25 52วันนี้ลุงทัศน์วางแค่นี้ครับ 0 09 90 93 94 93 94ตัวที่เน้นนะพี่น้องครับ 93 94เดี๋ยวนะพี่น้อง 90 ไม่น่าจะมาด้วยกัน ตัวเด่นไม่น่าจะมาด้วยกันครับ 9009 นะ เดี๋ยวลุงทัศน์ขอดูแป๊บพี่น้องครับ 90 ไม่มาออก 9อันนี้เป็น 0220 นะพี่น้องครับ 0 กับ 9 ไม่น่าจะมาด้วยกันเพราะเป็นตัวเด่นกับตัวรอง กี่ตัวครับ 1 2 4 6 8 10 12 14 16 ตัว 93 39 49 94ผมว่า9มีโอกาสมาสอดแทรกกับ3กับ4วิ่งชน3กับ4ก็จะได้93 39 94 49นะครับพี่น้องครับ อ่ะวางให้แค่นี้เลยครับ เพราะลุงธัชที่ชอบ3กับ4ลุงธัชว่ามีโอกาสมามาก0กับ1ก็เสียดายแต่ถ้าเอาเข้ามาจะหลายตัวไปลุงธัชตัดทิ้งนะครับ3กับ9 3กับ4 9กับ0อ่ะวางแค่นี้แหละพี่น้องครับ ถ้ามองตัวไหนมันก็ใกล้เคียงกันไปหมดไม่รู้จะตัดอะไรออก พยายามจะตัดให้มันเหลือน้อยตัวที่สุด ถูกก็ถูกไปเลยนะครับมาส่วนของบนนะ ส่วนของบนนะครับ ลุงธัชไม่ได้วาง03เลยพี่น้องครับในนี้ไม่มี03อ่ะไม่มี03ใส่04ครับ04 40ปกติมันจะมี30แต่ลุงธัชไม่ได้วาง เมื่อไม่ได้วาง30 09 90 03 30นี่นะครับลุงธัชวางไว้6ตัวครับวันนี้ครับพี่น้องครับ ป้องกันไว้ครับ32 23 40 04 49 94ชอบแค่นี้พี่น้องครับ เลขที่ขาดไม่ได้2930นะครับ2930นี้นะครับ4ตัวนี้นะ4ตัวนี้ครับ 2930นะครับเลขที่ขาดไม่ได้ พี่น้องชอบตัวไหนก็ลองจิ้มเอาเนาะมาครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้แหละพี่น้องครับ อันนี้ก็รบกวนเวลาพี่น้องมาพอสมควรและ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะพี่น้องครับ อย่างที่ลุงทัศน์บอกสูตรนี้เดินมา 3-4 วันแล้วผมกลัวมันจะเปลี่ยนครับเพราะ ของ นอยพิเศษก็เปลี่ยนแล้วครับผิดหมดต้องได้เปลี่ยนสูตรใหม่ ยังไงอาจจะเปลี่ยนสูตรนี้นะพี่น้องครับถ้าผิดก็ต้องผิด กันทั้งหมดเลย ก็ขอให้พี่น้องของเราโปรดใช้วิจารณญาณให้รอบคอบนะครับก่อนจะไปใช้มาครับก่อนจะจากกันก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนนะครับพี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังใจครับอย่าลืมช่วยกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ลุงทัศน์ด้วยนะพี่น้องครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้สวัสดีครับ